วิธีเข้าก็คือเข้ามาในนี้ นี่ครับ นั่นนะครับ Y แปด
สวัสดีครับผมแจ็คปักโก
นี่ รอโหลดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรอเข้าก่อนนะครับ เนี่ยได้แล้วเข้าได้ละ ตอนนี้สีส้ม
หน่อย ยืมไม่ได้
ไอ้กลอง กลองหรือเปล่า กลองจริงด้วย อันนี้ สีแดง ถ้าจำไม่ผิดปิดโอ้ยลิ้นพันถ้าจำไม่ผิดน่าจะแรดดี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะ อันนี้กลอง อันนี้ฉาบใช่ไหม
เขาเป็นเด็กครับ
ฉาบใช่ไหม ฉาบ
เขาเป็นเด็กเขาไม่ใช่คนโต
ฉาบ นี้ มิสเตอร์ฟันบอท อุ้ยเพลงน้ำมันว่ะ เวนเดเลีย อุ้ยเขย่าไข่ไหมเนี่ย เกร เสียงเบสเหรอ เบสปะ เออเบสแน่เลย อันนี้บลัด
บอยชื่อเขียนไม่ชื่ออะไร
ยังไม่ต้องเล่นยังไม่ต้องเล่นยังไม่ต้องเล่น เอ่อ อะไรอะ การโนด โอ้อะไรอะ เอ่ออะไรอะเสียงเหมือนอันนี้เลยอะ เครื่องเล่นเกมบอยอะคล้ายๆเกมบอยอะ
เกมมันไม่ชื่ออะไรนะ
อันนี้ โอ๊ย ชื่ออะไรนะ
ไม่แปลก
โอแวกโอแวก
อยากเข้า
อันนี้
อยากเล่นเกมมาจัง
สกาย
เกมชื่ออะไรอ่ะ
มีเสียงติดขัดนิดหน่อยนะครับ มิสเตอร์ซัน โอ้ เปียโนสดใส เดอะเพร์ล
เหมือนมืดเลยดิ
ตรงนี้ เสียงอะไรนะจำชื่อไม่ได้อะ ทำเป็ดปะ อุ้ย ทำไมต้นไม้มาหลอนน่ะ หลอนหลอนต้นไม้หลอนต้นไม้หลอน ไซมอน โอ้เทคโนโลยี
เก
อ่าอะไร
ไม่
เทนเนอร์ ชื่ออะไรนะเทนเนอร์ป่ะ ผิวปาก มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์
Hello,
เอ้ยเดี๋ยว
would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us
เอ้ย ชอบชอบชอบ ตัวที่ชอบ
this fun time.
เวนด้า เวนด้าป่ะ น่าจะใช่นะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือนคนร้องเฮ้เฮ้เฮ้เลยอะ อันนี้ พิงกี้ เอ้ยรับพรจากพระเจ้าปะเนี่ย เจวิน
เข้าได้เลยเหรอ
ลองมามิกเพลงมิกเพลง
อะไร
ไม่ได้พูดนะน้องผมพูดนะเมื่อกี้น้องผมพูดนะ เฮ้ย มันมัน อันอันอันนี้ต้องเป็นเมโลดี้สำรอง เมโลดี้สำรองเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เก่งตลอด
อ่ะมันทีมเลยครบทีม
กองเราไม่ได้
อืม ข้างล่างมาข้างล่าง ไซมอนพิงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พิงกี้
อะไร
เจวินกาโนด
เออ
โอเลนแรดดี้สกาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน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 จัดเลย มันจัดมันจัด ให้เล่นสักรอบหนึ่งน่าจะได้ อู้ มันโว้ย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอเค ต่อไป อย่างสุดท้ายหมวกเอ้ยทำไมดำอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ติดเหลืองไหมเนี่ย จะติดเหลืองไหมเนี่ย เสียงหัวใจเต้น อันนี้ยิ่งหนักเลย อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวติดเหลือง
ไปเล่นก็เล่น
มิสเตอร์ฟันบอทเว้ย มิสเตอร์ฟันบอทอ๋ออ๋อ มิสเตอร์ฟันบอท เวนเดเลียอ๋อ ทากหอยทาก จึ๊บจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเกเกเกรอดใช่ไหม เขาซ่อนตัวเก่งเกรอดบลัดโอ้ โดนกัดหัวแหว่ง บัตร
ข้อหมูย่างให้มันอีกอุ๊ยไป
เพลงมันอยู่ โอ้ อาโนด เสียงเหมือนเกาะปราสาทน้ำแข็งในบล็อกฟุตเลย
กินมื้อเดียวบ่หมดดอกไข่น่ะ
เออ ดังดังอุ้ย
เออ
สนุกสนุก
มันก็ย้ายบ้านเล็กอันแหละมันจั่งบ่ให้ไป
หมูก็บ่มีในกล่องในตู้ผักก็บ่มีเฮ็ดจักต้น อืมหาหยังเฮ็ดกินก็บ่มี
เสียงเบากันไป
เจ้ามันเอาเงินไว้เฮ็ดหยังนะ
มันซื้อมามันก็เฮ็ดเบิด
มันไปเฮ็ดเฮ็ดหยังเบิด
ผิวปากทันเนอร์นายอำเภอของเราตายแล้วเหรอ
มันซื้อหมูซื้อหยังมากองไว้ในตู้มันมัน
โอ้ มีบางอย่างเกิดขึ้น
มันบ่เห็นหยัง
พวกเขาตายกันหมด
มันบ่รื้อตู้ดอกมันบ่เคยรื้อตู้
พอมัน
ฟังไม่รู้เรื่องไปไม่ได้
มันรื้อได้มันก็บ่บ่เฮ็ดกินดอกบักดื้อ
คุณไม่สามารถแอบได้คุณ
เดิม
อะไรคุณไม่ปลอดภัย
มาอยู่เบิ่ง
วิ่งหนีวิ่ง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 
ผักก็บ่มีหยังก็บ่มีเขาสิกินจั่งใด
เวนด้าเออฆาตกร
เออมันหัวไวว่าติ
เวนด้าฆาตกร
บ่มีหรอก
เฮ้ยหนวกหูหนวกหูหนวกหู
มาซื้อไอ้อิหยังวะ
เฮ้ยใส่ผิดตัว
ร้านลาบ สองเทื่อเท่านี้ ซื้อไปก็บ่มีผู้ใดกินก็เลยเซาซื้อ
พิงกี้เรา หน้าและ เควิน
หัวอาหารแบบ บักหมามันผู้มันกินเนี่ยมันมันบ่
บูชาอะไรบางอย่าง
ใจดอก เออซื้อให้กูแหน่
อีกเพลงหน่อย
มันบ่มีหยังกินมันบ่ได้มันกินแต่ข้าวกับกับมันมัน ขี้อึดอยาก
โอ้มัน เอ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง เจ๋งเจ๋ง เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ แป้งเลย
มันมันเวลา เออบ่ได้
เล่นมันว่ะ เล่นไปเล่นมาวันโอ้ตลกมัน
เป็นหยัง
ทีนี้เรามามิกข้างล่างมั่ง
ไปหยังไม่หล่นอู้
ข้างล่างน่าจะเป็นภาษาเสียงเนาะ
ไปโดนอะไรเมื่อวาน เออก็ใช่ไง
ต้นไม้ไม่ได้
ก็บอกมันแล้วไงมันขี้คร้าน มันบ่ยังเงินออกจากไส
เมื่อดีเจคนดีเจคนใหม่มาแล้วดีเจคนใหม่ เปียโน จุ๊บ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  อันนี้อันนี้อันนี้ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านของ ฝากด้วยนะครับ Run away run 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 นี่ต้องเป็นอะไรอ่ะ เดวินป่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมัน คลิปนี้เสียงติดเหลืองมากเลยอ่ะ ความรุนแรงอย่างสูง
ก็อยากก็พากันอยากหมุน
สำหรับ mod Sprunki ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ใครที่คิดว่าสนุกก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมต่อเลยนะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ